สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หมูอ้วนก็ไปเก็บ อะโวคาโดมานะคะ ก็คือมีพื้นเมืองแล้วก็มีบูเจ็ดมาปนมาด้วย30กิโลนะคะ ทุกคนนี่ พื้นเมืองของ หมูอ้วนเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ทุกคนซึ่งพื้นเมืองเนี่ยหมูอ้วนก็จะเป็นคลาสทรงนะคะ ก็มียาวบ้าง แล้วก็มีแบบ กลม แล้วก็มีแบบลิลลี่อย่างนี้นะคะ นี่มันจะเป็น3ทรงอย่างนี้เลยนะคะ คละกันไปนะคะ ทุกคนมันแก่จัดแล้วนะคะ ทุกคนนี่เขย่าบางลูกเนี่ยเขย่าเม็ดมันก็ดังคอกคอกคอกแล้วนะคะ แต่วันนี้ที่มาถ่ายคลิปก็คือหมูอ้วนเนี่ยมีบูเจ็ดนะคะ ติดมาด้วย30กิโลนะคะ แต่ว่าถ้าใส่กล่องแล้วเนี่ย มันจะไม่ถึง30กิโลละนะคะ เพราะว่า หมูอ้วนใส่มันก็จะเกินหน่อยนิดนึงนะคะนี่ ลูกใหญ่นะคะ ทุกคนบูเจ็ดลูกใหญ่มาก นี่3ลูก1โลเลยนะคะ ดู นี่3ลูกโลนะคะ ทุกคน3ลูกโลถือว่าลูกเป็นลูกที่ใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็ โอเคเลยบูเจ็ดเป็นพันธุ์ที่อร่อยมากค่ะ ทุกคนอยากให้ได้ลองกันนะคะ เห็นไม่แน่ใจว่าเห็นกิโลหรือเปล่านะคะทุกคนแต่ว่าราคาก็จะ ตามมาด้วยราคาแรงนิดนึงนะคะ ก็โลละ80นะคะ ทุกคน2กิโล160นะคะ แล้วก็บวกค่าส่งไปก็เป็น229บาทนะคะพันบูเจ็ดนะคะ ทุกคนและนี่ก็คือร้านเล็กๆของหมูอ้วนนะคะ นี่ ร้านขายอะโวคาโดของหมูอ้วนเอง แล้วหมูอ้วนก็จะแพ็คใส่กล่องแบบนี้ไปเลย กล่องหนานะคะ ทุกคนไม่ใช่กล่องบางนะคะ แล้วก็มีเจาะรูให้ด้วยนะคะ ระบายอากาศนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็น3โลค่ะ นี่เผื่อไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหมูอ้วนจะชั่งให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ยังไม่ได้ใส่โฟมนะคะ ทุกคน ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น6ลูก2กิโล2กิโลนะคะ ทุกคน ทำมือผิดอีกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ถ้ารวมกล่องด้วย รวมโฟมด้วยรวม อะไรนะหนังสือพิมพ์ด้วยก็เป็น2โลเกือบ2โลครึ่งนะคะ นี่นะคะ2โล229นะคะ ทุกคนพันบูเจ็ดนะคะสำหรับใครที่เคยกินแล้วก็จะมั่นใจได้ว่ามันอร่อยจริงนะคะ พันนี้ นี่ อันนี้ก็เอาขึ้นไปโชว์ใหม่นะคะ ทุกคน เอาหรือไม่เดี๋ยวหมูอ้วนจะชั่งให้ดูใหม่อีกรอบนึงแบบที่ไม่ต้องเอาอีกตัวที่มันไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวหมูอ้วนจะเอาอันที่มันใส่เสื้อผ้าแล้วมาใส่ให้ดูนะคะ นี่มันใส่เสื้อผ้าหมดแล้วนะคะ ว่ามันจะได้6ลูกหรือเปล่า เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะหยิบเป็น ลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้าง แต่ว่าเล็กในที่นี้คือมันไม่ได้เล็กมากนะคะ มันก็ ใหญ่อยู่นะคะ ทุกคน นี่ นี่6 ลูก2 กิโลพอดีนะคะทุกคน เกินมานิดนึง แต่ถ้าเอาออกมันก็จะไม่ถึงนะคะ <laughs> มันก็โอเค6 ลูก2 โลนะคะ ทุกคน ก็ทุกกล่องอาจจะต้องเป็น6 ลูก2 โลนะคะ
และนี่ก็คือบูเจ็ตนะคะทุกคนนี่บูเจ็ตก็จะผสมผสานเข้าไปนะคะ แบบผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติโอเคนะคะ ก็ บูเจ็ตเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการสุกนิดนึงนานกว่าพื้นเมืองนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะคล้ากันไปนะคะ ลูกที่ผิวแบบนี้มันก็ไม่ถึงเนื้อข้างในนะคะ ทุกคนมันเป็นแค่ผิวข้างนอกนะคะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเล็กนะคะ แต่ว่าไม่เล็กมาก นี่ ก็อันนี้เป็นลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกเล็ก ลูกเล็กนะคะ ก็ประมาณนี้เลย6 ลูก2 กิโลนะคะ ทุกคน6 ลูกที่จะได้ไปก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ2 4 6 6 ลูก2 กิโล229 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ทุกคน
ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยทักหาหมูอ้วนได้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งมันมีไม่เยอะนะคะ บอกเลยว่ามันมีแค่ 30 กิโล ถ้าคิดออกมามันก็จะได้แค่ประมาณ 12 ถึง 13 กล่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไปแล้วหลายกล่องนะคะ ทุกคน ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็ทักหาหมูอ้วนได้เลย รีบกดสั่งนะคะ ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยหมูอ้วนก็จะขอตัวลาก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ